สวัสดีครับ เปิดหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่หนึ่งแล้วสอนในคลิปนี้ก็มาถึง หัวข้อ สามจุดห้า นะกรณีรากของสมการช่วยเป็นจำนวนเชิงซ้อน นะรากสมการช่วยนะมี สี่ กรณีที่สำคัญนะจำนวนจริงต่างกันทุกตัวมีจำนวนจริงและมีภาวะรากซ้ำด้วย ตอนนี้ก็เอาเป็นจำนวนเชิงซ้อนแตกต่างกันทุกตัวกัน พหุนามช่วยนะ พี อาร์ เอ ศูนย์ R กำลัง n เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งถึง เอ เอ็น นะ ให้ r เท่ากับ a บวก bi เป็นรากของสมการช่วย ตอนนี้เราสนใจกรณีรากของสมการช่วยเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะ ความรู้นะของนักเรียนม.ปลายนะถ้าตัวหนึ่งเป็นราก คอนจูเกตต้องเป็นรากด้วยนะก็แปลว่า a บวก bi กับ a ลบ bi เป็นรากของสมการช่วยนะ ผลเฉลยนะที่สมในกับ r เท่ากับ a บวก bi แล้วก็ r เท่ากับ a ลบ bi ก็คือ เค หนึ่ง e ยกกำลัง a บวก bix บวกด้วย เค สอง e กำลัง a ลบ bix นะ อันนี้ถูกแบบคณิตศาสตร์นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะจัดรูปพีชคณิตให้ออกมาเป็นฟังก์ชันตรีโกณนะ ทบทวนอนุกรมอนันต์ที่เรียนในวิชาแคลคูลัสสองนะอนุกรมเทเลอร์นะ e กำลัง x คือ หนึ่งบวก x บวก x กำลังสองส่วนสอง factorial นะเทอมทั่วไปก็บวก x กำลัง n หารด้วย n factorial นะ ถ้า sin x ก็เป็นเริ่มต้นด้วย x กำลังหนึ่งนะ x กำลังสามส่วนสาม factorial นะเครื่องหมายบวกลบบวกสลับกันนะ ถ้าเป็น cos x ก็จะขึ้นต้นด้วยนะหนึ่งแล้วก็ x กำลังเลขคู่นะ x กำลังสอง สอง factorial x กำลังสี่ สี่ factorial เครื่องหมายบวกลบบวกสลับกันไป นี่คืออนุกรมอนันต์ของ e กำลัง x sin x cos x ที่เรียนกันในแคลคูลัสสอง นะเพราะฉะนั้น e กำลัง ix นะจัดรูปพีชคณิตก็คือแทน x ด้วย ix แบ่งเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มหนึ่งคือส่วนจริง อีกกลุ่มหนึ่งคือส่วนจินตภาพนะ พอกระจายเสร็จแล้วเนี่ยส่วน จริงก็ไปตรงกับ cos x ส่วนจินตภาพก็ตรงกับ sin x นะสูตรนี้ก็เรียกว่าสูตรออยเลอร์นะ เพราะฉะนั้นถ้าคนนะเรียนแคลคูลัสสองแล้วจำสูตรออยเลอร์ได้เนี่ยเขาก็จะแทนค่าทันทีว่า e กำลัง ix เท่ากับ cos x บวก i sin x ก็แนะนำเลยนะ เรียนในวิชาเคมีฟิสิกส์ประยุกต์ใช้งานเนี่ยใช้เลยนะ e กำลัง ix เท่ากับ cos x บวก i sin x ไม่ต้องพิสูจน์สามบรรทัดนี่หรอกเนี่ยเป็นสูตรมาตรฐานนะที่เขาเรียนกันอยู่แล้ว ต่อไปถ้าเป็น e กำลัง ibx ก็ออกมาเป็น cos bx บวก i sin bx นะ e กำลังลบ ibx ก็คือแทน x ด้วยลบ x แค่นั้นแหละนะ cos ลบ bx ได้ cos bx ตัวเดิม แต่ถ้า sin ลบ bx ต้องเป็นลบ sin bx นะ เพราะฉะนั้นจากสมการนะ y เท่ากับ เค หนึ่ง e กำลัง a บวก bix บวก เค สอง e กำลัง a ลบ bix นั่นน่ะ พอแทนค่าเป็นอนุกรมในเทอมของ sin cos พอจัดรูปพิชคณิตจะพบว่า y นั้นจะเขียนในเทอมของ e กำลัง ax a มาจากส่วนจริงนะ แล้วก็ค่าคงตัว สอง ตัวนี้เรียกชื่อใหม่เป็น a ตัวเล็กนะ a หนึ่ง ค่าคงตัวนี้นะ i k หนึ่งลบ k สองเนี่ยนะเรียกเป็น a สอง เพราะฉะนั้นผลเฉลยทั่วไปนะพอเราพบว่า a บวก b i เป็นรากของสมการ มาเขียนเลยสูตรคำตอบคือ e กำลัง ax มาจากส่วนจริง แล้วก็ a หนึ่ง cos bx บวก a สอง sin bx นะ โดยที่ b มาจากส่วนจินตภาพ อันนี้ก็เป็นได้นะผลเฉลยทั่วไปเลยนะ แล้วก็สูตร สอง สูตรนี้เนี่ย นะสมในกับรากตัวนี้นะ a บวก bi แล้วก็ a ลบ bi เพราะฉะนั้นพอพบ รากจำนวนเชิงซ้อนหนึ่งตัว conjugate ต้องเป็นด้วยนะเป็นรากด้วย ก็มาเขียนสูตรคำตอบเลย ตัวอย่าง สามจุดห้าจุดหนึ่ง d กำลังสองลบ สี่ d บวก สิบสาม เห็นไหม พี ดี คือแทน d ด้วย r ก็เป็นพหุนามช่วยนะ รากสมการช่วยก็ใช้สูตรของนักเรียนม.ต้นนะลบ b บวกลบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หารด้วย สอง เอ เลขสองคือส่วนจริงไปเป็น e กำลัง สอง เอ็กซ์ เลขสามส่วนจินตภาพไปเป็น cos สาม เอ็กซ์ บวก sin สาม เอ็กซ์ แต่อย่าลืมค่าคงตัวนะ a หนึ่ง cos สาม เอ็กซ์ บวก a สอง sin สาม เอ็กซ์ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเรียนแบบประยุกต์ใช้งานนะ พอพบรากเป็นเชิงซ้อนเขียนสูตรคำตอบเลย นะถ้าไม่มั่นใจยังไงก็ถามครูผู้สอนว่าอนุญาตให้เขียนทันทีไหมนะ นี่บทที่สามแล้วเนี่ยนะจะไม่ทำงานช้าแบบบทที่หนึ่งบทที่สองแล้ว พบรากคือสองบวกลบ สาม ไอ ก็มาเขียนเลย e กำลัง สอง เอ็กซ์ a หนึ่ง cos สาม เอ็กซ์ บวก a สอง sin สาม เอ็กซ์ เป็นสูตรคำตอบ D กำลังสี่บวก สิบสาม d กำลังสองบวก สามสิบหกเนี่ย แยก factor พบรากเนี่ยบวกลบ สอง i เนี่ยส่วนจริงก็เลขศูนย์ไปนะ บวกลบ สาม i เนี่ยส่วนจริงตัวนี้ก็ศูนย์ไป นะเพราะฉะนั้น e กำลังศูนย์ x ก็หนึ่งเพราะฉะนั้นในนี้ไม่มีพจน์ของ e ยกกำลังแล้วนะ เลขสองก็มาเป็น cos x sin สองอ่าเลขสองตัวนี้นะ มาเป็น cos สอง x sin สอง x นะส่วนเลขสามตัวนี้ก็มาเป็น cos สาม x sin สาม x นะมีฟังก์ชันสี่สูตร อิสระเชิงเส้นต่อกันนะผลเฉลยก็คือผลรวมเชิงเส้นเห็นไหม a หนึ่ง cos สอง x บวก a สอง sin สอง x a สาม cos สาม x a สี่ sin สาม x นะก็เน้นอีกทีนะ pd นะ pdy เท่ากับศูนย์ พหุนามช่วยนะ หารากได้เป็นบวกลบ สอง i นะ บวกลบ สาม i ก็นึกเลยว่ามันต้องมี sin สอง x cos สอง x นะแล้วก็ sin สาม x cos สาม x แล้วก็เอาฟังก์ชันทั้งสี่สูตรนั้นนะมาเขียนในรูปแบบผลรวมเชิงเส้น ก็เป็นผลเฉลยทั่วไป ตัวอย่าง สามจุดห้าจุดสาม นะ พี ดี นะแทนค่า d ได้สามได้ พี อาร์ แยก factor นะตัวหนึ่งคือลบหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็ใช้สูตรนักเรียนม.ต้นนะนะ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หารด้วย สอง เอ นะ ลบหนึ่งก็มา เค หนึ่ง e กำลังลบ x แยกต่างหาก สองบวก สาม i สองลบ สาม i คิดพร้อมกันเลขสองตัวนี้มาเป็น e กำลัง สอง x เลขสามตัวนี้มาเป็นมุม cos สาม x sin สาม x นะ ฟังก์ชันนะสามสูตรนี้นะคำว่าสามสูตรหมายถึง e กำลังลบ x e กำลัง สอง x cos สาม x แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง e กำลัง สอง x sin สาม x นะ ฟังก์ชันสามสูตรนี้อิสระเชิงเส้นต่อกันนะเพราะฉะนั้นผลเฉลยทั่วไปก็คือตัวนี้ y double prime ลบ สี่ y prime บวก สิบสอง y เท่ากับศูนย์ นะ อันนี้ก็ทบทวนโจทย์รูปแบบต่างๆนะอย่าลืมนะของแถมของ Wolfram Alpha ในแถมเยอะเราก็ดูว่า นะมีความรู้อะไรให้เห็นมากนะ ผลเฉลยอยู่ที่นี่นะ ซี หนึ่ง e กำลัง สอง x sin สาม x ซี สอง e กำลัง สอง x cos สาม x เห็นไหม ได้ผลเฉลยแล้วนะ y นะ diff สามผลนะ y triple prime ลบ สาม y double prime บวก เก้า y prime บวก สิบสาม y เท่ากับศูนย์ นะพอคลิกเท่ากับปุ๊บเนี่ยผลเฉลยคือตัวนี้ ซี สาม e กำลังลบ x ซี หนึ่ง e กำลัง สอง x sin สาม x นะก็มาจากรากสมการช่วยนั่นเองเพียงแต่ว่าในสามบรรทัดนี้เนี่ยนะไม่แสดงรากสมการช่วยให้เห็นเท่านั้นเองนะ อ่านะในคลิปนี้รากเป็นเชิงซ้อน แล้วแตกต่างกันนะ คลิปต่อไปนะเป็นเชิงซ้อนแล้วยังมีการซ้ำกันอีกนะหรือว่า ปัญหาข้อเดียวนะมีผสมกันทุกกรณีเลย จำนวนจริงค่าต่างกันจำนวนจริงซ้ำกัน จำนวนเชิงซ้อนค่าต่างกันจำนวนเชิงซ้อนค่าซ้ำกัน อาจจะอยู่ในโจทย์ข้อเดียวกันก็ได้นะวิธีเขียนสูตรคำตอบทำยังไงก็ติดตามได้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ